สวัสดีค่ะ
มันทำร้ายกันรู้ไหม
วันนี้ปูกินผัดผักราดข้าวนะคะ ไข่ดาว
โกรธจะแค้นปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ
สั่งแบบไม่ใส่ชูรสไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
ไม่เคยรักใครจริง
ตอนนี้ก็ใกล้จะ8 โมงแล้ว ปูกินยาไปตอน
ๆหากขาดเธอคงหมดใจ
7 โมงครึ่ง
ขาดใบคงหมดกัน สิ่งที่ฝัน
นี่เลย
วาดไว้
50 บาท
อย่างสวยงา
เดี๋ยวปูแบ่งกินครึ่งเดียว
ม อยู่กันมาตั้งเท่าไร
แบ่งเหมือนเมื่อวาน
ผิดตรงไหนก็พูดกัน
แต่ว่าไข่เนี่ย
เราก็ทำไปอย่างนั้นให้เจ็บใจ
กินเต็มใบ ข้าวเอาครึ่งเดียว
อย่าทำอย่างนั้น
จะได้ไม่กินเยอะ
อย่าไป ไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน
พูดถึงข้าวครึ่งเดียวเนี่ยก็เยอะนะคะ เนี่ย
มันทำร้ายกันรู้ไหม
สำหรับคนที่เป็นเบาหวานอะ
จะโกรธจะแค้นปั้นปึงกันเรื่องใด
แค่นี้พอ
ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใคร
อันนี้ก็เก็บไว้
จริงๆ
กินแค่นี้พอ
ประโยชน์อะไร
วันนี้ปุ๊กก็มีแง่คิดมาฝากนะคะ
ความ มันทำร้าย
จงปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติ
รู้ไหม
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อะไรที่ใช่ก็ใช่อะไรที่เป็นของเรา
โกรธจะแค้น
อะไรที่ไม่ใช่มันก็ย่อมไม่ใช่
ปั้นปึงกันเรื่องใด
อย่าเอาใจไปยึดติดผูกพันให้เกิดทุกข์
ขอเธอจงเข้าใจ
เพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครฝืนความจริงได้
ไม่เคยรักใครจริงๆ ประโยชน์อะไร ที่ฉันต้องมีชีวิตอยู่เมื่อไม่รู้
ไงแล้วก็ สู้ๆนะคะ ชีวิตมันคาดเดาไม่ได้ วันนี้สุขพรุ่งนี้ทุกข์ก็ไม่เป็นไร เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย แต่เรายังผ่านมาได้เลย ให้คิดเสียว่าปัญหามันคือเกมที่เราต้องหาวิธีเอาชนะมัน
ประโยชน์อะไร
อย่ายอมแพ้ อย่าถอดใจ
ที่ฉันต้องมีชีวิตอยู่เมื่อไม่รู้ มีอยู่เพื่อใคร หากความทรงจำคือเธอคนเดียวในใจ ขาดเธอไปจะอยู่ไป ก็เท่านั้นชีวิตอยู่เมื่อไม่รู้ มีอยู่เพื่อใคร ภาพความทรงจ
บางทีอ่ะการเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆดูแลตัวเองได้ไปไหนเองทำอะไรเองได้ตลอด จนอาจจะคิดว่าไม่ต้องห่วงเราก็ได้ยังไงเราก็อยู่ได้ยังไงเราก็เข้มแข็ง
ำนั้น
แต่ในขณะเดียวกันน่ะเหรียญยังมีสองด้านคนที่เข้มแข็ง
ไป ไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน
ฉันก็อ่อนแอเป็นเหมือนกัน
มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้นจะปั้นปรุงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆ จะโกรธจะแค้นฉันนั้นมาแค่ไหน
ไม่หมดข้าวไม่หมด
จงเข้าใจ ไม่เคยรักใครเท่าเธอ
กินข้าวหกด้วย เดี๋ยวต่อด้วยเบลโซคอฟฟี่
เบื่อไหมอยากช็อปแต่ต้องเลือก
ใช้ส่วนลด